สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 16:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2567 โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทรงคมพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชูปโภคฉลองสิริราชสมบัติเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีจัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 โดยในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สำหรับกิจกรรมที่ถือปฏิบัติในวันฉัตรมงคลได้แก่การร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตการถวายพระพรชัยมงคลการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและตามสถานที่ราชการทุกแห่งและการร่วมทำความดีปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ทั้งนี้ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจุดคัดกรองปิดเวลา 16 นาฬิกา เวลา 18:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายอรรถกรสิริลัทยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในโอกาสนี้นายพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนางณัฐจารีอนันตสินเลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จากนั้นพระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไว้เสมอ ขออำนวยพรให้รัฐมนตรีทุกท่าน มีพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีและมีความสุขความเจริญทุกประการข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้มาพบกับทุกท่าน และได้ฟังคำปฏิญาณ อันแสดงถึงความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชน ท่านทั้งหลายเมื่อได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นรัฐมนตรี ย่อมเป็นที่หวังของประชาชนว่า จะสามารถปฏิบัติบริหารงานของบ้านเมือง รวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงในชีวิตของทุกคนได้ ทุกท่านไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใด จึงต้องระลึกถึงคำปฏิญาณไว้เสมอ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญ คุณธรรม และจรรยาบรรณตลอดไป ขออำนวยพรให้รัฐมนตรีทุกท่าน มีพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีและมีความสุขความเจริญทุกประการ